ในปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพิจารณาคดีของศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งกลายเป็นช่องทางสำคัญในการดำเนินคดีของศาลยุติธรรม หากศาลมีคำสั่งให้ท่านพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ ขอให้ท่านตรวจสอบความพร้อมของตัวท่านเองดังต่อไปนี้ 1. ทราบวันและเวลานัดแน่นอนแล้วหรือยัง ตรวจสอบวันเวลานัดพิจารณาคดีให้แน่นอน จากคำสั่งหรือหมายเรียกของศาล ตรวจสอบให้แน่ใจว่า คดีนี้ศาลมีคำสั่งให้พิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ 2. มีอุปกรณ์และเครื่องมือในการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมหรือไม่ ควรใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ PC หรือโน้ตบุ๊กในการเข้าร่วมพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตควรใช้เป็นเพียงอุปกรณ์สำรองเท่านั้น หากจำเป็นต้องใช้ให้วางไว้บนพื้นผิวที่มั่นคงขณะร่วมพิจารณาคดี 3. โปรแกรมที่ใช้ในการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมหรือไม่ เตรียมติดตั้งโปรแกรมประชุมออนไลน์ไว้ให้พร้อมก่อนวันนัด เช่น Google Meet หรือ Zoom ทั้งนี้ตามที่ศาลกำหนด ควรเสียบสายชาร์จอุปกรณ์ไว้ตลอดเวลา ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่ร่วมพิจารณาคดี 4. สภาวะแวดล้อมในการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์มีความพร้อมหรือไม่ หากมีแหล่งกำเนิดแสง เช่น หน้าต่าง หรือโคมไฟ ให้วางไว้หลังกล้องเสมอ ปิดเสียงโทรศัพท์มือถือในขณะเข้าร่วมพิจารณา แต่งกายสุภาพเสมือนมาร่วมพิจารณาคดีที่ศาล ทนายความต้องสวมเสื้อครุยตลอดเวลา เข้าจากลิงก์ที่ศาลส่งให้ทางอีเมล เข้าห้องก่อนเวลานัด 15-30 นาทีเสมอ ตั้งชื่อ Display Name ตามสถานะในคดี และชื่อสกุลจริง เช่น ทนาย โจทก์นายชอบ ยุติธรรม 7. ควรวางมุมกล้องอย่างไร วางกล้องให้อยู่ในระดับสายตาเสมอ พยายามให้ท่อนบนของร่างกายอยู่ในมุมกล้อง ไม่ควรใช้ visual background เปิดกล้องตลอดเวลาที่ร่วมพิจารณาคดี ปิดไมโครโฟนทุกครั้งที่พูดเสร็จ 8. ข้อปฏิบัติระหว่างการพิจารณาคดี ปฏิบัติเหมือนการมาร่วมพิจารณาคดีที่ศาลทุกอย่าง แต่ไม่ต้องยืนทำความเคารพศาล ขออนุญาตศาลทุกครั้งเมื่อต้องการออกจากห้องพิจารณาคดี หรือลุกไปทำธุระอื่นๆ การบันทึกภาพและเสียงระหว่างพิจารณาคดี โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการละเมิดอำนาจศาล 9. ทำอย่างไรถ้าเข้าห้องพิจารณาไม่ได้ แจ้งเจ้าหน้าที่ศาลตามช่องทางที่ศาลให้ไว้ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่อไป